الله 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 حيا نذكر صفات الله حيا نعرف وحدانيته.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับวันนี้นะครับนักเรียนเราจะเรียนในบทที่สองนะครับ Pelajaran dua Arti Islam dan syarat-syaratnya นะความหมายของอิสลามและเงื่อนไขของการรับอิสลามนะครับ Pelajaran dua Arti Islam dan syarat-syaratnya บทที่สอง ความหมายของอิสลามและเงื่อนไขของการรับอิสลาม Arti Islam ความหมายของอิสลาม Islam ialah mengaku dengan lidah อิสลามคือการยอมรับนามด้วยลิ้น dengan lidah การยอมรับด้วยลิ้น serta membenarkan dengan sepenuh hati พร้อมด้วยนะเชื่อมั่นด้วยความเต็มใจ bahawa perkara dan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ว่าแท้จริงคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำพามานั้น adalah benar นะเป็นสิ่งที่ เที่ยงแท้ dari Tuhan yang menjadikan sekalian alam จากอัลลอฮ์ ผู้ที่ทรงสร้าง บรรดาทุกสรรพสิ่งครับในโลกนี้นะครับ ต่อไปครับเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเงื่อนไขของการรับอิสลามนั้นนะมีมีหกประการด้วยกัน Satu sampai umur หนึ่ง ต้องบรรลุศาสนภาวะสอง berakal berakal มีสติปัญญา นะต้องเป็นผู้ที่มีสติปัญญา Tiga pilihan diri sendiri สาม ต้องมีความสมัครใจ นะต้องมีความสมัครใจ Empat mengucap dua kalimah syahadah mengucap dua kalimah syahadah นะต้องมีการกล่าวนะสองกะลิมะห์นี้ นะก็คือการกล่าวคำปฏิญาณตน นะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนเข้ารับอิสลาม Lima tertib ห้านะ tertib นะ tertib คืออะไร tertib ก็คือการนะเรียบเรียง Enam mualat หกคือต้องติดต่อกันนะไม่ขาดตอน นะต้องติดต่อกันนะไม่ขาดตอน เงื่อนไขการรับอิสลามนั้นมีหกประการด้วยกันทีนี้เราจะมาอธิบายแต่ละข้อว่านะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนักเรียน นะเงื่อนไขนะของการอิสลามนั้นมีหกประการนะครับ Satu sampai umur หนึ่ง บรรลุนะศาสนภาวะ บรรลุศาสนภาวะที่นี้ไม่ถึงนะบรรลุ ถูกต้องนะตามกฎหมายของอิสลามนั่นคืออะไรดูนะครับ Iaitu sama ada mimpi atau cukup tahun menurut hitungan tahun hijrah นั่นคือเขาผู้นั้น นะได้ฝัน นะฝันเปียก นะ atau cukup tahun หรือครบปี Menurut hitungan tahun Islam ตามปี ของอิสลามปีฮิจเราะห์ศักราชนะครับผู้ที่บรรลุศาสนภาวะ นะตามหลักการของนะอิสลามนั่นเอง ข้อสองคืออะไร Berakal berakal นะต้องเป็นผู้ที่มีสติปัญญา นะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา ทีนี้นะเขาจะอธิบายอย่างไรนะครับเรามาดู Iaitu orang yang senyum นั่นคือเป็นผู้ที่ มีรอยยิ้ม dan waras fikiran และมีสติปัญญาที่น่าสมบูรณ์ Maka tiada sah Islam bagi orang gila ดังนั้นถือว่าใช้ไม่ได้นะการเข้ารับอิสลามสำหรับผู้ที่ นะเสียสติ นะผู้ที่เสียสติ orang gila ผู้ที่เสียสติที่นี้หมายถึงนะคนบ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนบ้า นะไม่ซอนะถือว่าใช้ไม่ได้ในการที่เขาจะนะเข้ารับอิสลามนะต้องเป็นผู้ที่ มีสติปัญญาที่ นะปกตินะครับไม่บ้า Dan orang-orang mabuk และบรรดาผู้ที่มึนเมา นะผู้ที่เสียสติ นะครับก็ถือว่าการเข้ารับอิสลามของเขาก็จะนะใช้ไม่ได้เหมือนกันนะสรุปแล้วก็คือ นะผู้ที่มีสติปัญญานั้นนะต้องเป็นผู้ที่มี สติปัญญาปกติ นะครับไม่บ้า และก็ สำหรับคนที่บ้านั้นนะถือว่าการเข้ารับอิสลามของเขา นะใช้ไม่ได้หรือ บุคคลคนนั้น เมา นะเนื่องจากสาเหตุใดก็ตามนะครับก็ถือว่า นะการเข้ารับอิสลามของเขานั้นนะจะใช้ไม่ได้เด็ดขาดนะต้องเป็นผู้ที่มี สติปัญญาที่สมบูรณ์นะครับ ดูข้อที่สามว่ายังไงครับนะ tiga pilihan sendiri สามนะต้องมีความสมัครใจ นะต้องมีความสมัครใจ Iaitu dengan kemahuan dan keinginan diri sendiri. นั่นคือด้วยนะความต้องการ kemahuan dan keinginan และความชอบ diri sendiri ของตัวเองนะต้องมีความชอบของของตัวเองนะครับ Maka tiada sahlah Islam seseorang yang dipaksa memeluknya. ดังนั้นถือว่าใช้ไม่ได้นะการเข้ารับอิสลามของบุคคลคนใดคนหนึ่งนั้นยัง dipaksakan memeluknya ด้วยการบังคับเพื่อให้เขาเข้ารับอิสลาม ดังนั้นถ้าใครมาบังคับให้เขารับอิสลามนั้น ก็ถือว่านะครับเราใช้ไม่ได้นะครับถือว่าไม่ซอนะครับใช้ไม่ได้การเข้ารับอิสลามของเขาฉะนั้นการที่คนหนึ่งคนใดจะเข้ารับอิสลามต้องมีความสมัครใจนะต้องเป็นความชอบนะของตัวเองโดยที่ไม่มีผู้อื่นนะครับมาบังคับเรานะครับนะต่อไปข้อที่สี่นะครับ mengucap dua kalimah syahadah mengucap dua kalimah syahadah นะต้องมีคำกล่าวกาลิมะฮ์ชาฮาดะห์นะคือคำปฏิญาณตนนะนั่นเองนะก็คือการปฏิญาณตนนั่นเองนะการปฏิญาณตนนั้นคืออะไร Iaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah นั่นคือคำปฏิญาณตนครับต้องกล่าวคำนี้เนี่ยอย่างเดียวนะก็ต้องกล่าวชาฮาดะห์นะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ทีนี้ครับเรามาดูความหมายคำว่านะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นั้นคืออะไร Artinya aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disegia disembah melainkan Allah. นั่นคือ aku bersaksi ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่านะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนะนอกจากอัลลอฮ์ที่เราจะกราบไหว้นะนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Dan aku bersaksi bahawa Muhammad itu pesuruh Allah และข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะเป็นศาสนทูตนะของพระองค์นะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับต่อไปดูข้อที่ห้านะครับ lima tartib นะ lima tartib ก็คือเรียบเรียงนะดูความหมายของคำว่าเรียบเรียงคืออะไร Iaitu ucapan asyhadu an la ilaha illallah diiringi dengan ucapan และก็ตามด้วยว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะต้องเรียบเรียงนะจากหน้านะไปหลังนะจากหน้าไปหลังไม่ถึงเราต้องกล่าวอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนแล้วก็ตามด้วยว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะครับห้ามสลับกันนะครับนะต้องเรียบเรียงนะครับจากคำแรกแล้วก็คำที่สอง แล้วก็สุดท้ายนะข้อที่หกคือมัวลัด อันนั้นมัวลัดนะ ติดต่อกันนะไม่ขาดตอน นะทีนี้เรามาดูความหมายของมัวลัดคืออะไรครับ Iaitu berturut-turut sebutan dua kalimah syahadat itu นั้นต้อง อ่านติดต่อกันครับไม่ขาดตอนอย่างเช่น นะตัวอย่างนะครับอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์นะคำกล่าวที่ถูกต้อง ถ้าเรากล่าวแบบนี้นะก็ถือว่า ใช้ไม่ได้นะครับ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วก็หยุดไปนาน สี่ห้า นาทีแล้วก็มาต่อด้วย ว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์แสดงว่านะคำกล่าวของเรา นะคำกล่าวชะฮาดะห์นั้นนะไม่ถูกต้อง นะครับไม่ติดต่อกันนะครับไม่มีมัวลัด นะก็ถือว่านะใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้น การกล่าวชะฮาดะห์นี้นะต้องถูกต้องติดต่อกันนะไม่ขาดตอนนะครับ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ Yang demikian tidak sah dua kalimah syahadah bila bercerai. ดังนั้นนะถือว่านะใช้ไม่ได้ นะครับไม่ซอนะใช้ไม่ได้กับการกล่าวคำปฏิญาณตนนั้น bila bercerai เมื่อ นะขาดตอน dengan lain atau berhenti di antara keduanya หรือว่าการที่เราหยุดนะระหว่างระหว่างคำนั่นเองนะครับอัชฮะดุอัลลา จุดไป อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วก็หยุดไปนานนะครับ ก็ถือว่านะ berhenti นะครับเราหยุด นะครับไม่ได้มิฉะนั้นเราก็ต้องนะกล่าวให้ถูกต้องนะติดต่อกัน นะครับ นั่นคือนะทั้งหมดในในการที่เราจะ รับอิสลามนั้นมีหกข้อด้วยกันนะครับตามที่ เราได้เรียนเมื่อกี้ นะอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็เราได้เรียน นะจบไปแล้วนะบทที่สองนะครับเรามาเจอกัน ในคาบหน้านะครับในคาบหน้าเราจะมาเจาะลึกว่า นะการ ที่เราจะเป็นอิสลามที่สมบูรณ์นั้นนะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง นะการที่เราจะเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะต้องมีอะไรบ้างนะครับเราต้อง นะครับ ทำอย่างไรถึงจะให้ในอิสลามของเรานั้นสมบูรณ์แบบนะครับ นะก็วันนี้นะขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
للحوادث قيامه بنفسه وحدانية قدرة إرادة علم حي سمع بصر كلام قديرا مريدا علما حيا سميعا بصيرا متكلما. الله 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 الله.